สวัสดีครับ ผมมี SoccerGuru ครับ
ผมท็อป SoccerGuru ครับ
ครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่สนามฟุตบอลแบริ่งสิบเก้านะครับสนามของพี่ต้อง
แบริ่งสิบเก้าเหมือนเดิม ใช่ครับ
ครับผมวันนี้ยุงเยอะ
วันนี้ ยุงเยอะเหมือนอยู่ในป่า เหมือนเรามาเข้าค่ายรอดอนะ
ครับ แต่ยังไงแล้วก็ตามคำขอแฟนๆครับผม
สู้ สู้ SoccerGuru ไม่ป่วยไม่หนีไม่ตายนะครับ ยกเว้นฝนตกกับเมียโทรตามอะไรอย่างนี้
ครับผม ฝนตกก็เล่นครับ ไม่สนใจครับ
อ๋อพี่กลัวกลัวทุกอย่างยกเว้นอะไรครับ ผมได้ข่าวมา
ยกเว้นอะไรครับ
พี่ไม่กลัวสักอย่างเลยผมเห็นพี่กลัวอย่างเดียว
ไม่กลัวอะไรเลยอ่ะไม่เคยกลัวอะไรเลย กลัวอะไรครับ
เมียโทรตามปุ๊บเฮ้ยเชี่ยกลับก่อนเลยเว้ย
ไม่มีเมียครับ ไม่มีเมีย
อ๋อแล้วเวลาไปไปนวดทำไงครับไปนวด
ก็ไปนวดไปเลยครับไปนวด
บอกบอกว่าอะไรครับโทรบอก
ก็ไปนวดครับ บอกไปนวด
เวลาไปไปกับใครครับ
ไปคนเดียวครับ
เห็นบอกผมเฮ้ยไปกับปู่
ไม่ใช่ครับอันนั้นไปกระปุกแล้วครับ
ไปคืออะไรครับไปกับปู่นี่คือ
ไม่ใช่ครับโอเคครับเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ
<laughs> ไปนวดกับปู่ โอเคกับสาระวันนี้
ครับผม
โอเค
วันนี้สอนอะไรดีครับ
คืออย่างนี้ครับ
ให้แฟนๆ
จากที่เราเห็นบอลนักเตะระดับโลกมาหลายๆคนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มิดฟิลด์นี่ถือว่าเป็น มิดฟิลด์ห้องเครื่องเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของทีม
อย่างพวกซาบี้อลองโซ
นะครับ ชาบี้เอ้ย
สตีเฟนเจอราร์ด
เจอราร์ดแลมพาร์ดอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับเชสฟาเบกาส
หรือสมัยใหม่นี้เป็นพวกปิโลป็อกบ้าอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับได้
บอลเดียวของเขาสามารถเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกให้ได้เปรียบโดยพริบตาเป็นประตูทันทีนะครับ
ใช่ครับผม ครับผม
วันนี้ผมจะมาสอนบอลเดียวนี่แหละ การเล่นเกมโต้กลับวางบอลแม่นๆสักทีนึงแล้วเป็นประตูทำยังไงนะครับ
ครับผม ลองดูเลยครับ
โดยนี้ผมจะเป็นผู้วางบอลจากกลางสนามนะครับ มีจะเป็น
ผมเป็นผู้สังหารประตู
การเข้าทำนะครับเหมือนเดิมครับแขกรับเชิญครับหอหมูสเต๊ะครับวันนี้เปลี่ยนสตั๊ดใหม่เป็นนายตัวชาร์จขายหมูสเต๊ะไปประมาณ สองพัน ไม้นะครับได้มานะครับแลกกับน้ำตาแม่ด้วยนะครับปลุกแม่มาปิ้งหมูแต่แต่ตีสองนะครับนั่นก็เบสเหมือนกันครับเป็นผู้รักษาประตู
เบสสายนวดครับ เบสสายนวด
นะครับ เดี๋ยวดูการสาธิตนะครับ โอ้ยตายตาย เอามาดีๆครับพี่ ใหม่ทีครับ ขอลงบ้างได้ป่ะ โอ้ย โอเค ถือว่าพอได้ครับการเก็บบอลการโต้กลับนะครับบอลเดียวบางทีถ้ากองหน้าเก็บบอลดีๆหรือมีการวางบอลแม่นๆผสมไปเนี่ย โอกาสเป็นประตูสูงมากนะครับสำหรับบอลเดียวแม่นๆอย่างนี้
ซ้อม ซ้อมกันเยอะๆนะครับ
น้องๆหนูๆซ้อมบ่อยๆนะครับทั้งการวางทั้งการจับนะครับทีหลัง
ผม อ่อนซ้อมไปหน่อย
ซ้อมแม่นๆหน่อยนะครับเดี๋ยวขาอ่อนไปนวดมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่นวดครับ
ขาอ่อนเชีย นะครับโอเคเจอกันที่หน้า
<laughs> ครับ เจอกันอาทิตย์หน้าครับผม
SoccerGuru ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ